เราเริ่มต้นเรื่องเกี่ยวกับว่าท้องทิพย์หรือไม่ก่อนแล้วกันนะฮะวันนี้มันมีเรื่องนี้พูดกันเยอะเอางี้เราลำดับอย่างนี้ก่อนมี2คนผัวเมียคุณผู้ชมฮะสามีชื่อว่าพี่เกรียงไกรส่วนน้องอีกคนเนี่ยชื่อน้องกรกนกน้องกรกนกหรือชื่อเล่นก็คือ
น้อง Teoy
น้อง Teoy น้อง Teoy เนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าเขาตั้งท้องแล้วประเด็นคุณผู้ชมฟังช้าๆนะฮะมันจะไปเกี่ยวโยง2โรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งที่น้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยน้องไปตั้งท้องแล้วก็ไปคลอดลูกก็คือบางประมะหนึ่งนะฮะหลังจากบางประมาตอนที่น้องกำลังคลอดลูกอยู่กลายเป็นว่าเด็กไม่แข็งแรงตามที่น้อง Teoy อ้างโรงพยาบาลบางประมาก็ส่งน้องต่อไปยังโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช แล้วประเด็นก็คือพอเด็กไปอยู่ที่เจ้าพระยายมราชเป็นเด็กแฝดชายกับหญิงแล้วปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยน้องอ้างว่าหมอที่เจ้าพระยายมราชอ้างว่าลูกผู้ชายเนี่ยตายลูกผู้หญิงรอดแล้วหลังจากนั้นน้องก็บอกว่าเนี่ยตัวเองก็เดินทางไปที่เจ้าพระยายมราชเพื่อที่จะไปรับลูกคืน
ค่ะ
สุดท้ายโรงพยาบาลบอกว่าอ้าวเดี๋ยวจะจัดส่งลูกที่ตายก็คือลูกชายเนี่ยไปให้เธอก็ไปรอฮะอันนี้เอาตามที่ Teoy อ้างนะฮะเธอไปรออยู่ที่วัดสวนแตงนี่ฮะเพื่อจะรอศพลูกชายแฝดของเธออุ้ยมาสังคมก็ด้วยความเคารพกระหน่ำโรงพยาบาลเลยว่า
ใช่ค่ะ
เฮ้ยทำลูกเขาตายหรือเปล่าเฮ้ยไม่เอาศพลูกชายเขาคืนมาหรือเปล่าแล้วลูกสาวที่บอกว่ารอดอยู่ไหน
ไหน
เรื่องนี้มันมีประเด็นตรงที่ว่าครอบครัวสองคนผัวเมียเกรียงไกรกับน้อง Teoy จะเรียกค่าเสียหายอีกประมาณ 500,000 เอานะฮะ
ที่ผลตรวจออกมาคือทางด้านของคุณหมอเองวันนี้ ก็เหมือนกับพยายามที่จะคุยกับครอบครัวว่าเอาจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นคุณหมออานนท์ค่ะท่านชี้แจงแบบนี้ท่านบอกว่าเมื่อผลตรวจต่างๆออกมาตามที่เราบอกแล้วนะคะคุณ Teoy หรือว่าคุณกรกนกเนี่ยไม่ได้มีภาวะของการตั้งครรภ์ค่ะซึ่งวันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็รับฟังแต่ยังไม่เชื่อนะ
จนกระทั่งบ่าย 2:30 หลังจากตรวจเสร็จเรียบร้อยคุณหมออานนท์นะฮะก็บอกว่าไม่เป็นไรทั้งหมดนี้คือการยืนยันเนี่ยนะฮะ
เรื่องนี้นะคะก็ต้องขยายผลต่อ Teoy สาวท้องทิพย์อะค่ะ
ครับ
คงไม่ต้องเล่าย้อนอะไรไปมากมายเพราะว่าคุณผู้ชมตามข่าวนี้กันอยู่แล้วนะคะเธอก็กุเรื่องขึ้นมาว่าเธอท้องไปฝากท้องโรงพยาบาลไปทำคลอดโรงพยาบาลทำศพลูกเธอหายอะไรแบบเนี้ยสุดท้ายเธอยอมรับว่าเธอโกหกวันนี้เธอแถลงข่าวนะคะเธอแถลงข่าวเธอบอกว่าเธอขอโทษที่เธอกุเรื่องขึ้นมาคือมันเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดคือเธออ้างว่าพอมันเริ่มต้นโกหกไปแล้ว
ครับ
มันหาทางลงไม่ได้
ไปเรื่อยเลย
มันก็เลยต้องโกหกไหลไปไหลไปไหลไปเรื่อยๆจนถูกจับโป๊ะจนถูกดำเนินคดีนะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นความผิดแจ้งความเท็จนะคะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชม
กรณีเหตุการณ์น้อง Teoy ที่หลายคนสอบถามพรุ่งนี้น้อง Teoy บอกว่าจะขอพูดทีเดียวเนี่ยนะฮะที่โรงพยาบาลสุดท้ายไม่ต้องไปพูดแล้วนะฮะเพราะล่าสุดโรงพยาบาลประกาศตัดสินใจจะดำเนินคดีแล้วนะฮะกับทางด้านของน้อง Teoy ท้องทิพย์ ก็ต้องเรียกกันอย่างนี้ คุณผู้ชมครับล่าสุดวันนี้เราเช็คไปยังโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
ครับ
จุดที่คุณหมอแถลงข่าวแล้วเขาบอกว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าๆเขาจะไปที่นั่นเพื่อไปขอโทษหมอสุดท้ายไม่ต้องขอโทษแล้วใช่ไหมไอซ์เกิดอะไรขึ้น
ครับเขาบอกว่าโรงพยาบาลไม่อนุญาตให้มาจัดแถลงข่าวที่โรงพยาบาลนะฮะแล้วก็โรงพยาบาลอ้างเรื่องนี้ครับบอกว่าช่วงนี้โควิดติดภารกิจหลายอย่างไม่ได้มีเวลาที่จะต้องมาจัดตรงนี้และเตรียมด้วยว่าจะหานักกฎหมายฟ้องดำเนินคดีกับคู่สองสามีภรรยานี้ด้วยนะฮะ
ภาพโรงพยาบาลที่แถลงข่าวครับ ถ้าคุณผู้ชมจำได้ โรงพยาบาลเองเนี่ยวันนั้นเนี่ยก็มีการถามเนี่ยนะฮะแล้วสุดท้ายก็ยืนยันว่า มันไม่มีการมาฝากครรภ์ไม่มีการท้องอะไรทั้งสิ้นจนสุดท้ายวันนี้ครับผู้ชมฮะโรงพยาบาลยืนยันว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องมาแล้วถามว่าทำไมต้องดำเนินคดีกับสองผัวเมียเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับสังคม